แก๊สยิงกู
โอเคครับผมทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม
เฮ้ย
Minecraft ใน Minecraft เอาชีวิตรอดใน part ที่14กันอีกเช่นเคย
ใช่แล้วครับผม
ทุกคนคือผมมีอะไรจะบอกเว้ยคือ
เออ
ฝากไปดูผมดูในนีโม่ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ผม live stream อยู่ที่นีโม่นะฮะตอนบ่ายแล้วก็ตอน 6 โมงเย็นนะฮะก็ตามนั้นเลย
เอาโอ้จบแล้ว <laughs> ไม่มันมีอะไรสำคัญกว่านั้น
เอามีอะไรสำคัญกว่านั้นเหรอ
<laughs> มังกรมันเกิดอีกรอบ
ทุกคนคือผม warp กลับมาในโลกนี้เว้ยแล้วผมอ่ะจะมาขุดไอหินอันเนี้ยใช่ไหม
เออ ใช่
แล้วปรากฏว่ามังกรมันเกิดด้วย
โอ้เราก็ต้องมาฆ่าอีกรอบ
ซึ่ง อันนี้ขอย้ำนะครับว่าผมไม่ได้คืนชีพเพราะถ้าเกิดว่าคืนชีพประตูตรงนี้มันจะต้องกลับไม่ได้ถูกไหม
ใช่ ใช่ใช่อันนี้กลับได้ปะ
กลับได้
กลับได้เอ้ามันเว็บไปเตรียมของก่อน
มันกลับได้แล้วก็มีมังกรด้วย
แล้วมัน อ๋อมันน่าจะรี
โอ้เสียงโคตรดัง แป๊บนึงเบาเสียงก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
คือแบบคือผมกำลังจะมานั่งฟาร์มเว้ยแล้วมันก็เกิดใช่
ดังมาก เออ
ตีได้ด้วย
ได้เยสสวย
อย่าร้องดังลูกอย่าร้องดัง
มันไม่หิวแล้วใช่ป่ะมันไม่หิวแล้วใช่ป่ะ
พี่
หรือว่าเว็บทำหมดละ ฮะ
สมมติว่าเราจะตายใช่ป่ะเราจะตาย <laughs> เราตายแล้วโดดมันไม่มีที่ฮิวเกิดด้วยนะทุกคน
ใช่
คือว่าอยู่ๆมังกรมันก็เกิดขึ้นมาเพิ่มอันนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะน่าจะเป็นที่บั๊กหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจอ่ะ
มา โอ้
แต่
พี่จะตายพี่จะตาย
มันเกิดอ่ะ หรือว่าไข่มังกร
ใช่มันบั๊กอะมันน่าจะบั๊ก
อันนี้ไม่ใช่มาไข่มังกรฟักนะคือไอ้ตัวเนี้ยมันบินมาจอดไว้แล้วไข่มังกรเลยพังไป
เอ้ยไข่มังกรอาจจะฟักก็ได้มันคือความเชื่อไงเออ
ไม่ไข่มังกรไม่ตอนที่ผมมาไว้ทุกคนตอนแรกผมก็นั่งขุดดีๆไว้แล้วผมก็ได้ยินเสียงแบบเสียงเหมือนมังกรอ่ะไอ้ผมก็คิดเอ๊ะเสียงอะไรวะแล้วนี่ผมก็เลยออกมาดูปรากฏว่ามีมังกรในเซิร์ฟ
ได้ แต่ไม่ใช่มังกรหรอกมั้ง
คือแบบ
<laughs> โลกแห่งการบัก
กูกำลังจะแบบจะมานั่งฟาร์มเนี่ยไว้อัดคลิปแล้วมาสร้างเนี่ยมึงก็ยังเกิดมาอีกตัว
กำลังจะสร้างที่ปั๊มเวลเลยให้ตายเถอะ
ก็เลยจะมาหาแบบบล็อกแบบไอ้เราก็บอก
สุดท้ายต้องมาฆ่ามังกร
พี่เฟรม พี่ มาขุดบล็อกในโลกมังกรหน่อยพี่ช่วยกันพี่มาช่วยหน่อย พอเข้ามาปุ๊บพี่เฟรมมังกรเกิดพี่เฟรม
แล้วพี่รีบมาไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยเนี่ย <laughs> ธนูก็ไม่ได้มา
มาดู ดูไม่ได้ออกมาเดี๋ยวนะใช้ดาบ
เดี๋ยวรอมันลงมาแล้วลงมาแล้วเตรียมตีเตรียมตี
ใช้ดาบนี่
นี่แหละตะหลิวจะฆ่ารอบสองแล้วเว้ยตะหลิวต้องไม่ตายอยู่เนี่ย
มา เราจะมาทำการฆ่ามังกรโดยใช้ดาบพอนะเราจะไม่ใช้อะไรอย่างอื่น
ได้
ลงมาลูกพ่อระวังนะพี่มันจะพ่นไฟใส่รอบหนึ่ง
โอ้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 เจ็บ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 
ใส่ใครอะใส่กูนี่แหละ ใส่กูนี่แหละ อย่าอยู่ใกล้กัน ถ้าจะตายโดดลงกลับบ้านเลยก็ได้นะ
ได้
เป็นอะไรที่เกรียนมาก
ระดับพี่ไม่มีตายระดับพี่อ่ะ
โอ้โห
โอ้
มังกรเกิดรอบสองจ้า นี่
มันแรงว่ะมันแรงว่ะ
อุ้ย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 เจ็บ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 
โอ้ โอ้
ไอ้ทุกคน
ตายทุก part เลยได้ไงวะเนี่ย
พี่เฟรมตาย
<laughs> แล้วมันกระเด็นไม่ตรงน้ำอ่ะน้ำต้องเยอะแยะโอ้โห
โอ้โหน่าสงสารเลยว่ะ
อะไรวะ
อุ้ยเดี๋ยวเราตรงนี้ไปไม่ได้ครับเรามีไอ้นี่กั้น
ตายเยี่ยว
อ้อมได้ไหมอ้อมได้ไหม
เอ้ยรู้จักอ้าวเฟรมตายทุก part
<laughs>
เนี่ยอันนี้มันก็ยังอยู่นะไอ้ที่
โอ้ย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 
warp ไปโลกไอ้เนี่ย โลกไอ้โลกเอาปีกอ่ะ ไอ้ตีเว็บตี
อุ้ยมันมาแล้วอุ้ยมันมาแล้ว
ตีเว็บ เว็บตี
โอ้โหมึงเอ้ย
ตะหลิว ฉันอยู่ไหน
พี่ตบมันให้ตายก่อนตบมันให้ตายก่อน
เดี๋ยว
เอ้ยมังกรอยู่ๆมึงก็เกิดดื้อๆอย่างนี้เลย ฮะ
เออเกิดแบบอย่างเงี้ย
คือจะเกิดก็เกิดดื้อๆอย่างนี้เลย
อย่างเงี้ย
คือผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันเกิดเนี่ยผมไม่ได้ใช้คำสั่งเสกด้วยนะทุกคนอยู่ๆมันก็เกิดขึ้นมาเลยเว้ย
เออพี่ว่าทำไมพี่บางรู้ละ
ทำไมอ่ะไม่ได้ใส่ชุดเกราะ
ไม่ได้ใส่มาเลยเนี่ย
โอ้เยี่ยมเลยพี่
มีใส่แค่หมวกกับรองเท้าเนี่ย
เดี๋ยวเรารอมังกรบินลงมา อีบ้าเอ้ยอยู่ๆเจ้าก็เกิดอย่างนั้นเหรอมังกร
ได้ โอ้มันยิงพี่มันยิงพี่
ถ้าเจ้าจะบั๊กก็ทำให้มันมีขอบเขตหน่อยได้ไหมเนี่ย
เราเรียกเขามา เออ
ให้ตายสิประตู
คนจะฟาร์มหิน
มันยังอยู่เลยเนี่ยคือถ้าเราคืนชีพมังกรประตูตรงนี้จะไม่อยู่นะ
ใช่
ใช่ประตูตรงนี้จะหายไปนะมันจะทำให้เรากลับไม่ได้แต่อันเนี้ย
คือมันบั๊ก
เรากลับได้ โอ้โหดู
เออ ช่างมันเถอะนะเดี๋ยวเราฆ่ามันก่อน
มังกรบินชน Enderman กระจุยกระจาย
น่าจะได้เวลมั้ง น่าจะได้โบนัสเวลอยู่พี่ว่า
ถ้าเกิดว่าได้เลเวลนี่ดีเลยนะเว้ย
โอ้ยเวลแบบขึ้นมาอีกรอบโอ้ enchant อีกรอบอะครับ
แป๊บนึงหรือปิดแอร์
เอาจบแล้ว
คือแบบว่าถ้าเราได้เลเวลรอบนึงนี่ผมว่ามันจะเป็นอะไรที่ peak มากเลยใช่มันจะเป็นเกมเอ้ยมันลงมาแล้ว
รอมันลงมาอีกรอบเฮ้ยมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
เอ้ยอย่าตายนะเว้ย
เฮ้ยตายเราลงก็ได้
อย่าตายนะเว้ยอย่าตายนะเว้ย อย่าตายมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
<laughs> เรื่องเมื่อกี้เวลเท่าไหร่อะ
ลงมานี่ลงมานี่
เวล 29เลยนะเว้ย
พี่ Enderman Enderman จะมาตีผม
ว่า
พี่ตีคนเดียวไหวไหม
ตี รัวมากตีรัวมากตีรัวมาก
มา จะตายแล้ว
เฮ้ยเราตีรัวมากเว้ยเราตีรัวมาก
จะตายแล้วจะตายแล้วพี่
โอ้ยโอ้โอ้โอ้
อุ้ยตีไม่เข้าโอ้ว้าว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 
รอดรอดรอด ไอ้คุณทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยฆ่ามันพี่เฟรม
เราไปเราไปเราไป เราไป
ฆ่ามันโอ้โหเลเวลกู29หายเลย โอ้โห
เฮ้ยมันตีไม่เข้าอ่ะ
ตีมันไม่เข้าอ่ะพี่
เฮ้ย
จริงจังปะเนี่ย
ของมันจะบั๊กอยู่อย่างนี้ตลอดไปไม่ได้
หน้าอกหน้าอกพี่หน้าอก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 
เฮ้ยกูจะ อู้อู้อู้เฮ้ยมัน
ยิงตีหน้าอกพี่เฟรม
มันบินมันบินมันบินอู้เหลือทีเดียว
กูแตกคน
เอามาเข้ามาเรามาฆ่ามัน
เดี๋ยว ดาบมาแล้วเนี่ยผมอยู่แล้ว
<laughs> เอ้
มังกรเกิดรอบสองเอาแล้วอย่างนี้เราจะไปเอาไข่มังกรที่ไหนอะ
ยรอได้ มันไม่จำเป็นแล้วมั้ง <laughs> เอามาก็ทำอะไรไม่ได้เว้ย
ว่าโอเคช่างมันแล้วกันเนาะ
เออ
มานี่มานี่มานี่มามานี่มา
เออฆ่ามาดิฆ่ามาดิ
ชอบยุ่ง ชอบยุ่งชอบจุนแล้วเกินพวกมึงเนี่ย
เออจับยุ่งเรื่องชาวบ้านไง
มีไรมีไร
ลงมายัง
มันจะลงมายัง อะไรเดี๋ยวลูกฮะ
รอ
ตายโอเค เอ้า
โอ้โหมังกรสุดบั๊ก
ตกใจนึกว่ามังกรบักหายไป โอ้โหอยู่ๆก็บักเกิด
มันบินขึ้นไปเหมือนเดิมแล้วเนี่ยเอ๊ะมันลงแล้วมั้งเนี่ยใช่ปะเฮ้ยลงแล้ว
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ไปรอโอ้ย
ขอให้มันเลยได้เลเวลเท่าเดิมนะทุกคน
จะเป็นอะไรที่ดีมาก
ผมจะดีใจมาก
แต่มันได้น้อยๆนะ
ขอให้มันได้เลเวลเท่าเดิมนะ ขอร้อง
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย ฆ่าดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น
พี่เอาตะหลิวไปตบมันพี่นั่นแม่เล็งผมอยู่ ตบมัน
ตีไม่ได้
หน้าอกหน้าอกหน้าอกเออ
เอ้ยตีหาง ตีหาง
โอ้ย Enderman
ไอชิเมตไม่ขึ้นด้วย
ใช่ไหมอาชีพไม่มันเสร็จไปแล้วอ่ะมันจะขึ้นยังไง
ใช่อุ้ยแต่เวลพี่ว่าได้เท่าเดิมเวลโอ้โหเวลเท่าเดิมกับเวฟเวลเท่าเดิมเวฟโบนัสเวล
โอ้
ว้าว
โอ้ยมึงอะไรของมึงเนี่ยโอ้ยกูจะแตก
เร็วเอาเวลเนี่ยเหลือให้
โอ้โหเลเวลได้เท่าเดิมด้วย
ว้าว 12เฮ้ยมันที่ปั๊มเวลเวฟ
เฮ้ยพี่
อ่ะเอ๊ะเวล ออกเข้าใหม่ว่าเราอะ
เฮ้ยลองดิเอาลองมาลองมา
ออกเข้าใหม่เปล่า
เฮ้ยลองดิมาดู
ลองดิ
พี่เดี๋ยวเข้ามานี่ก่อนเข้ามานี่เนี่ย
เดี๋ยว ทำไมอะ
เข้ามาก่อนเดี๋ยวออกเกมนะผมออกเกม
โอเค
ออกเกมปุ๊บ
เฮ้ยเอาว่ะนี่คือวิธีปั๊มมังกร
แล้วเราเข้าไปใหม่ดิ พอร์ต55177เอาไปดิเอาดิ
177โอเคแป๊บนึง
55177
เข้าอยู่ เฮ้ยเอาว่ะทุกคน
เฮ้ยพี่มังกรเกิด
เอาจริงจัง
มังกรเกิด
เฮ้ยกูปั๊มเบล
เฮ้ย ทุกคน แมปผมบัก ทุกคน
มังกรเกิดไม่จำกัดแถวได้เวลเต็มๆด้วย
คือแมปผมบักไว้
เออ
แล้วมังกรอยู่ไหนอะ
อ้าว มันน่าจะยังไม่ลงมามั้ง
งั้น
แล้วมันตีใคร
มันตีผมเปล่า
มันตีใคร ตีเว็บอันนี้ตีให้
ช่างมันพี่ เนี่ยทุกคนผมกำลังฟาร์มอยู่ตรงเนี้ย ฟาร์มแบบตรงนี้เลยสบายสบายชิวๆเลยเว้ย
อ๋อ
มันขึ้นว่ามังกรเกิดอะ มังกรแห่งเอนเดอร์
ใช่
What
โอ้มังกรเดอร์
มังกร โคตรจะบ้าไอพี่เฟรมกลับบ้านไปเอามันฝรั่งให้หน่อยดิ
ได้
คือแบบ จะเกิดก็เกิดอย่างนี้เลยเหรอ จะมาก็มาอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห
จึ๊บโอเค เรากลับบ้านก่อนแล้วกันนะไปเอามันฝรั่ง
map bug ครับผม แล้วเราจะแก้ยังไงอะ
เอาวันนี้แค่เลือดขึ้นไม่ใช่เหรอมันไม่ได้เกิดเด็
อันนี้มันยังไม่เกิดอ่ะ
หรือลองดูก่อนว่ามันเกิดหรือเปล่า
พี่ มันมาแล้ว
เอาจริงจัง
มันมาแล้ว
ทุกคนชิบหายแล้วโอ้โห
ชิบหายแล้วทุกคน
แก๊สด้วย
เนี่ย Minecraft มันเป็นอย่างนี้มันชอบ bug อะที่ผมแบบหายไปก็เพราะมันเป็นอย่างนี้ไง โอ้ซีรีส์กูที่ปั๊มกู โอ้เรื่องมันมาอีกแล้ว โย่
เดี๋ยวนี้กันนี้กันนี้ก่อนยาวๆยาวๆยาว
ไปเตรียมของก่อนเตรียมของก่อน
ยาวๆยาว
คือถ้าผมทำปกคลิปเป็นแบบว่าเป็นรูปมังกรแล้วก็ใส่แบบเป็นคูณ
<laughs>
9999 ไปนี่ทุกคนจะเชื่อไหม
ไม่ผิดนะไม่ผิด <laughs>
ทุกคนจะหาว่าผมตั้งชื่อคลิปปลอมใช่ไหมทุกคน แต่ชื่อคลิปเรามันมีอยู่จริง
โอ้ ใช่มังกรเกิดไม่จำกัด
มังกรมันมีอยู่จริง
<laughs>
โอ้มังกร
โปรปั๊มมังกร
โผล่เรื่อยๆเลย โอ้บั๊กของเกม
<laughs> ของจริงว่ะ
ดีฮะใช่มันเป็นเกมที่ดีมากบั๊กใหญ่เลยมึงเอ้ยทีนี้เฮ้ยพี่เราต้องมีธนูนะ
อืม
ไอ้พี่
เออ ฮะ
แค่ทำธนูอะทำไมเราจะทำไม่ได้ขนาดเลเวลเราขนาดนี้แล้วอะ
ทำไมอ่ะ เอออยู่พี่ไป enchant ต่ออีกสักหน่อยแล้วกัน
<laughs> คือตอนแรกผมกะว่าจะไม่อัดคลิปตอนนี้ผมจะอัดเฉพาะตอนที่ฟาร์มเสร็จแล้วเว้ย
เออใช่ เออแต่มันจะเกิดพี่เลยบอกให้อัดไง
คืออันเนี้ย เป็นการอัดคลิปที่โคตรรวดเร็วเพราะว่าผมกลัวว่าทุกคนจะบอกว่า พี่เวฟ
นะ
พี่เสกมังกรใช่ไหมพี่เวฟพี่โกงใช่ไหมคือทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมว่าผมออกเข้าใหม่แล้วมังกรมันก็เกิดจริงๆ
เออ ใช่อันนี้ต่อหน้าต่อตาเลยนะ
ใช่อันนี้ต่อหน้าต่อตาเลยมังกรมันเกิดมันบั๊กอ่ะแล้วเราจะทำฟาร์มมันยังไงวะ
ใช่ ยอดไปเลยฮะ
เราทำฟาร์มยังไง
เอาเว็บมาเร็วจังวะ
ก็กูวิ่งตามหลังมึงมา
เออ เราก็ต้องเล่นไปก่อนอ่ะเว็บเราให้มันฆ่ามันเสร็จแล้วเราก็ทำฟาร์มเลย เออ
อ๋อฆ่ามันเสร็จแล้วทำฟาร์มเผื่อไว้เลย
เออ
อ๋อ
ใช่
ลาพีสลาพีสแล้วตะหลิวอะไรเต็มเมื่อกี้เลยเนี่ย
<laughs>
ลาพีสลา
ครับมาเยอะไง
อ๋อนี่ไงลาพีส ธนูจัดไป
ธนูหนึ่งอันได้อะไรอ่ะพลังยิง 4
6 อันดูดิ
สวย
จะได้อะไรทุกคนเราจะไป enchant เนี่ยเราไม่ต้องเสียดายเวลนะเพราะเวลปั๊มได้ไปจำกัดกับเปลวไฟว่ะพี่
คน 3 ใช่ ว้าว นุ่มนวลคงทนว่ะ
หูย เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรอ่ะ เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เฮ้ยเจอโอ้ยพี่ผมได้โคตรโหดเลย
เฮ้ย
พี่เอานี่ผมไปพี่เอานี่ผมไป
อยากได้บ้าง ได้
อันนี้ใช้ครั้งเดียวนะเว้ย
อะไรอ่ะ โอ้ เฮ้ยเว็บไม่ต้อง
<laughs>
enchant อีกแล้ว <laughs> โหดเกิน
เดี๋ยว มีทั่งไหมในบ้านอ่ะ
เออทั่งในบ้านเราไม่มี
เฮ้ยผมต้องการได้ทั่งได้ทั่งได้ทั่ง
เหล็กบ้านเราหมดแล้วมั้งเนี่ย
อ้าว
ในเตาปะในเตาอาจจะมี
เดี๋ยวเตาจะ
โอ้โล่งโจ้งเลยเว็บเลย
<laughs>
อาหารก็หมดทุกอย่างอ่ะตอนนี้บอกตรง
ธนูผมเฮ้ยได้งั้นแม่ผมจะทำธนู5ไง
อ๋อ
แต่ถ้าไม่มี5ไม่เป็นไรเพราะตอนนี้ผมก็มีประสิทธิภาพ4เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะ
เออ อะไรอะ
อยู่ไหนวะ เอ้า ผมมี
อะไรเหรอ
ผมมีไม่จำกัดนะแต่ว่ามันต้องเอามาฟิวชั่นกับอันเนี้ยมันต้องใช้เหล็กอะ
อ๋อเดี๋ยวไปหา
มีอาหารป่ะพี่ผมไม่มีอาหารแล้ว
เฮ้ยหน้าบ้าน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  อาหารมีปะ
อาหารโน
ไอเนี่ยบ้านมีอยู่นี่
โรอาหารมากมีนิดๆหน่อยๆ
นี่เว็บ
ไหน
บเรา
ได้อะไร
26พอปะ
ไม่พอขาดอยู่
คือวันนี้มันก็หมดแล้วเนี่ย
มันไม่พออ่ะเดี๋ยวนะมีอาหารป่ะมีอาหารป่ะ
เรือเหล็กอะ อาหารเหรอ อาหารหมดว่ะ
อ่ะกูกินขนมปังอันนี้ก็ได้ไม่เป็นไรพี่
โอเค
โอ้โหมังกร
เนี่ยตรงนี้พี่
ดีซีแต่เกิดต่อหน้าต่อตาทั้งที่เรา
ทำสะพานไปแล้ว
ฆ่ามันไปแล้วหลายรอบด้วย
ใช่
เอ้ยรอบเดียวสิใช่แล้วมันก็เกิดขึ้นมา กลายเป็นโกคันตุ้ม
เฮ้ยเราฆ่าไป2ไม่เหรอใช่ปะ
ใช่เราจะมาฆ่ามังกร2ตัวฮะ part นี้
3โอ้โห
คือตอนแรกดูมังกรมันดูฆ่ายากเลยแต่พอไปมารู้สึกว่ามันดูฆ่าง่ายง่าย
คนเลย ใช่ ปั๊มมังกรชัด
เออมันสามารถปั๊มมังกรได้แหละเนี่ยทุกคนหลายคนอาจจะบอกพี่เวฟครับพี่เวฟเล่นไม่จบ
ๆแล้ว มันดีตรงที่ว่านี้เว้ย เว็บมันดีตรงที่ว่ามันเวลได้เยอะเหมือนเดิมอ่ะเห็นว่าที่เราถ้าเราฆ่ามังกรตัวที่2ที่3แบบเสกเอาอ่ะมันได้เวลน้อย
อ๋อถ้าเราแบบว่าใช้เสกไอ้
เฮ้ย ยิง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 
เนียนมึงอะเนียน
ยิงไปยิงมันยิงมันยิงมัน
เนียน เนียนเนียนมึงอะเนียนเนียนเหลือเกิน
เดียดจัด
เนียนเหลือเกินแหม
เนียนติ่มเว้ยมึงเนี่ย
ในปีบ้านเราไม่มีเหล็กอะ
บ้านเราหมดว่ะ หมดเวลาแล้ว
เอ้ยเหล็กบ้านเราหมดได้ไง
<laughs> เราน่าจะฟาร์มมันน้อย
เออเราน่าจะฟาร์มเหล็กมาน้อยอะ ขอเหล็กอีกไปหาเหล็กก่อน
ใช่
ไปผมต้องการหาเหล็กอีกนิดหน่อยฮะเดี๋ยวนะ ต้องการของนี่มา
โอ้
คลิปนี้อาจจะยาวๆหน่อยนะทุกคน
ใช่ใช่
เพราะว่าผมขอไปหาเหล็กแป๊บคือถ้ามันไม่มีเหล็กมันอาจจะไม่ได้ยาวแต่น้องๆก็น่าจะชอบแหละ
จี
พี่ครับอัดคลิปยาวๆหน่อยครับพี่อะไรเงี้ยเอออยู่ๆมังกรก็บั๊กครับผม
ใช
เกม่ดีแสดงว่าเวลาเราจะปั๊มเลเวลเราต้องฆ่ามังกรทุกรอบเลยวะ
เดี๋ยวนะเกินไป
คือว่าผมจะต้องอยู่ในเซิร์ฟเวอร์แล้วก็แช่อยู่สร้างจนเสร็จทุกอย่างอะแล้วค่อยออก
<laughs> ใช่ครับผม
แล้วถ้าเกิดว่ามันมีมังกรเกิดขึ้นมาใช่ไหม เราก็ไม่ต้องไปสนใจมันฮะบินไปวิ่งไปไกลเลย
อ๋อ เออว่ะ
มันคงไม่บินไปฟาร์ม
น่าสน
Enderman ตามหรอกมั้ง
<laughs> ไม่แน่นะเว็บไม่แน่นะ
เนาะ เราทำแบบไกลๆไงพี่เราทำแบบไกลๆเออไกลๆไปเลยแบบพุ่งหนีไปเลยอะแบบไกลๆไปเลยอะ
ไม่แน่นะ อ๋อไกลๆไปเลยเหรอ
เออเราทำสัก
เหมือนมังกรมันจะตามเราอยู่นะถ้าเราไปไกลอ่ะ
ใช่เหรอมันตามเหรอ
ไม่แน่ใจ แต่น่าจะตาม
นี่มึงจะไปพังเอากูเลย แต่มันพังไม่ได้นะครับมังกรไม่สามารถทุบบล็อกของโลกมันเองได้แต่ว่ามันสามารถทุบมันสามารถฆ่าผมกลัวมันฆ่า
เออว่า อ๋อ โอเคดีดีดี
Ender ไอ้หนอนอะ
อ๋อ Ender นอน
เออ Ender หนอนอะพี่ฝากไปหาเหล็กหน่อยดิ
อ่ะฮันเล็กเหรอ
เออช่วยกันดิจะได้เร็ว
แป๊บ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 
เออโอ้โห เวฟนักล่ามังกรอุ้ยฉายาใหม่เท่จัง
อีแบบโชคดี
เวฟนักปราบมังกรโอ้โหตกใจนึกว่าหล่นมาที่ไหน
โชคดีจัด อะไร
วันนี้สิ
เอ้ลาพิษไปไหนเอาอยู่นี่
โอ้โหเมือง ไม่อยู่แค่นี้ก็ถูกก็ให้มา โถเอ้ยเสียใจ เมืองอันคับแคบไปเราจะมุ่งหน้าไปเรื่อยๆฮะนี่เราเจอเหล็กแล้ว
ดี
ปักท็อตแล้วเราก็จะมา ขุดเอาเจ้าเหล็กพวกนี้
ก็เดี๋ยวพี่เผามันฝรั่งทิ้งไว้ให้นะ
ได้6อันแล้ว
เฮ้ยสุดยอดเลยว่ะ
ตอนนี้เราได้มาเป็น32ขาดอีก4อัน ซึ่งผมได้ยินเสียงลาวาข้างหน้า
สวยสวยสวย
ลาวาตรงนี้ ตรงไหนกันแน่เนี่ย อุ้ยเจอแล้วอ๋อ อุ้ยอ๋อไม่ใช่ลาวา มันคือน้ำ
มันคืออะไร
มันคือนักศึกษา นักล่าปริญญาไฟฝันขึ้นไปเป็นใหญ่เฮ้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 เดี๋ยว
ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ หืม
ขอเพิ่มออกซิเจนก่อนอย่าเพิ่ง โอเคโอ้พระเจ้า
ลงไปไหนได้บ้างวะเนี่ย
เกือบตาย
โอ้
ไป แล้วไปเลยเอ้ยนี่เหล็ก
เป็นไงเป็นไง
พอแล้วพอแล้วพอแล้วได้แล้วเนี่ย
อ๋อ <laughs> กำลังจะลงไปเลยโอ้
เอ้ยคุณไม่ตู่ไม่อยากจะช่วยก็บอกพี่ไม่เป็นไร
เฮ้ยผมอยากช่วยมากเลยผมกำลังจะลงไปนะคุณ
ไม่อยากจะช่วย ก็บอกได้ผมจะทำ ธนูประสิทธิ์ไม่ใช่พลังยิง5แล้วก็เปลวไฟแล้วก็ไม่จำกัด
อ๋อ ต้องขนาดนั้นได้เหรอ
เออมันโหดมากเลย นี่เราได้ของแล้วทุกคนไปกลับบ้านกัน เราจะเอาทางกลับบ้านกูอยู่ไหนอ๋อข้างบนนี่ว่าลืม
ว้าว
แล้วหล่นลงมาข้างล่าง เราจะกลับบ้านเดี๋ยวเราทุกคนเรามีของแล้วเราจะไปสอยมังกรให้มันร่วงโอ้โห
เร็วจะไปฆ่ามังกรอีกตัวหนึ่ง เออ
ไอ้มังกรบ้าเลยเกิดมามึงบั๊กซะงั้น
นี่แหละของจริง
แล้วถ้ากลับไปมังกรไม่อยู่
<laughs> ก็ดีก็ดี
อยู่ดิมันรันมาแล้วอ่ะพี่
ใช่เลือดมันขึ้นมาแล้วอ่ะ
เออเลือดมันขึ้นมาตอนแรกเลือดมันขึ้นมาแล้วมันจะไม่มีตัวนะทุกคนแล้วมันก็จะมีมังกรบินลงมาเรื่อยๆใช่
ใช่
คือเราต้องรอสักพักแล้วมังกรก็จะบินลงมาแล้วมันก็จะมาฆ่าเราแต่ว่ารอบนี้ <laughs> ฝันไปเลยไอ้น้อง บอกเลยว่ารอบนี้พี่เจ้าของไปจัดหนักเต็มให้เองธนูที่
เออดีดี ใช่
damage แรงๆพี่มีลูกธนูปะ
ลูกธนูเหรอพี่มีอยู่8 ลูก
เออคนละลูกพอดีละพี่ ไป
สวยสวย
รออยู่บ้านนะ <laughs> อยู่บ้านแล้วเด้อ <laughs> ไปไหนบ้างเนี่ย
เออรอทั่งอยู่รอทั่งอยู่
เฮ้ยเราทางอยู่
<laughs>
เดี๋ยวนะ
รู้ว่ารู้ว่าไอ เอาไปชั้นพวดได้พวกโชคลาภชั้นขวานได้ขวานโชคลาภยื้อ
เย้ย
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
โอ้คนมันดวงดีมาขายขี้ก็รวย
<laughs> ปั๊มอะไรได้บ้างวะถามจริง
อันนี้มา
เออ
นี่มาอาหาร
อาหารพร้อม
potato เอาพี่เอาไป
อาหารพร้อมของพร้อม ไอพี่มีนี่อยู่
อันนี้ 4 อัน ประมาณ35อันนะครับมันถึงจะสามารถคราฟได้
ใช่
35อันโอเค
พี่เก็บไปก่อน
โอเคได้ละได้ละได้ละ
นั่งร้านพี่มันหายไปไหนวะ
ฮึบ ฮึบฮึบอ๋อได้เลยพี่เอาวางไว้ตรงนี้แหละ
เออมา
อันนี้ผมจะใส่เป็นเอาสลับกันดิ โอ้โห
โอเควันทน 3
อู้เลเวลกูเหลือ3อ่ะพี่
ยอดเลย
ขอได้ขอได้
เอาเลย
ขอทันลูกธนู ผมไม่มีลูกธนู
เออ
แล้วก็ดาบสองนี้เก็บไว้ด้วยฮะ เดี๋ยวค่อยมาใช้
อันนี้ไม่ต้องอาจารย์แล้วนี่หว่า
เฮ้ยลูกธนูลูกธนู ลูกธนู
อ่ะ
ลูกธนูลูกธนู
เราโยนไปเมื่อกี้นี่เดี๋ยว
อ๋อ
ริมกล่องเนี่ย
ไปพี่ลุยไปลุยเลยนะคนเดียวเลยนะโซโล่เลยนะ
คุณ คุณทำอย่างนี้ เฮ้ยคุณจะโซโล่จริงเหรอ
เออผมจะตบมังกรโชว์ โอ้มังกร เฮ้ยเราจะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดี
เออโอ้
มังกร
ไม่รู้อ่ะ
ราชันผู้อมตะว้าว โอ้โหชื่อมังกรก็เท่ มังกร ไม่มังกร ฉายาคิริโตะ เทพทูบักด้วย
ชายานักฆ่ามังกร
บักด้วย ใครที่ดู การ์ตูนเรื่องคิริโตะเนี่ยSword Art Online เนี่ยทุกคนจะรู้ว่าตอนจบของเรื่องเนี่ยตอนภาคแรกปะตอนแรกอ่ะ
ทำไมอ่ะ
พระเอกบักอมตะแค่มันตายไปแล้วมันคืนชีพ
อ๋อเออว่ะมันเกิดบั๊กขึ้น
มันเกิดบั๊กขึ้นไอ้มังกรตัวนี้มันอาจจะเป็นพระเอกก็ได้ ใครจะไปรู้
<laughs> ใช่เหรอวะ
มันมี skill พระเอก
โอเค
ตายแล้วเกิดใหม่ก็ตายเถอะ
ว้าว
ตอนแรกผมคิดนะเว้ยเฮ้ยถ้าเราตอนแรกผมว่าผมจะ game mode ฆ่าไปแล้วเพราะว่าผมกลัวน้องๆคิดว่าแบบเราเสกอ่ะพี่
อ๋อ อ๋อกลัวน้องๆจะเบื่ออะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่ได้กลัวน้องๆจะเบื่อกูกลัวน้องๆจะพูดว่าพี่เวฟเสกมาแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย
คือมันมามองอย่างหนึ่งเว้ยถ้าเราเสกมาเว้ยมันจะไม่ drop เยอะเป็นอย่างงี้เว้ย
ใช่ไม่
เออ
ใช่ถ้าเราเสกมาเวลจะไม่ drop เยอะแล้วก็ไอ้ตรงข้างหน้ามันจะกลับไม่ได้
ใช่ เออถูกอันนี้กลับได้ครับผม
แต่เนี่ยมันกลับได้ คือมันแปลกมาก
เพลินเลย
ไอ้ยไม่โดน พี่มาเร็วพี่
เฮ้ยคุณลุยแล้วเหรอเนี่ยคุณลุยแล้วเหรอเนี่ย
มาได้มาได้มาได้โอ้เสียงดังมากเบาเสียงแป๊บ โอเค
เดี๋ยว EP 2เราจะมาแล้วอีกแล้ว
พี่
หืม
มีอะไรจะบอก
อะไร ว่า
พี่กูคิดไปเองไม่กูไม่ได้คิดไปเอง
อะไร
พี่ มังกรเป็นอมตะ
จัง
มังกรเป็นอมตะโอ้
เราจะได้จบซีรีส์นี้เร็วๆนี้นะครับผมนะถ้าเราทำเครื่องปั๊มเวลไม่ได้
โอ้ โอ้ โอ้โอ้ยไม่ เดี๋ยว
เอ้ากูตัวเอนเดอร์ฆ่าได้ไง
พี่ มังกรเป็นอมตะพี่จริงๆจริงๆจริงๆ
จัง ยิงไม่เข้าเหรอ
มันตีไว้แล้วมันขึ้นว่ามังกรเจ็บไว้พี่แต่มันเป็นอมตะมันไม่ตายเลือดไม่ลดเลย
เอ้ยจริงจัง
จริงจังแค่ไหน
ธนูเวฟอาจจะเบาเกินไปไงยิงมันไม่เข้า
แค่ไหนเรียกจริงจังอุ๊ย ผิดเพียง8 ครั้ง ถึงเก้าสักที่ไหนอุ๊ย
ไหนอะมันอยู่ไหน
อยู่บนฟ้าพี่เนี่ยมันลงมาละ
เออว่ะไม่รู้
เฮ้ยเอาแล้วพี่เอาแล้ว
เฮ้ยเรารอตัวนี้เราอาจจะตีรถก็ได้ตรงเนี้ย
ตี ดิ
ตีไม่ถึง
พี่ต้องตรง
เฮ้ยตีไม่ถึงอ่ะ
โลก ดูดิพี่ มังกรเป็นอมตะ
กลับไป
มังกร
เวฟ
กูถ่ายรูปแป๊บ มังกรแบบอมตะทุกคน ดูดิผมตีมันไม่เข้า
เฮ้ยนี่คือ รู้แล้วด้วยอันนี้คือมังกรอะไรมังกรเวล99999
เฮ้ย มังกรเวล999ทุกคน
เฮ้ยมันเลื่อนรถแล้วเวฟมันเลื่อนรถแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยไอ้มังกรเป็นไรอ่ะ
เวฟต้องออกเข้าใหม่เวฟต้องกลับไปโลกเดิมแล้วเข้ามาใหม่
อ๋
เลื่อนรถขึ้นแล้ว
อ อุ้ยอุ้ย
เอาว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อมตะละ
เฮ้ยมันเลิกอมตะแล้วมันเลิกอมตะแล้ว
มันโกงเวลเฮ้ยทำไมเรายังไม่ตีเลยทำไมมันเลื่อนเรื่อยๆอ่ะอ๋อคุณยิงเหรอ
โอ้ยโอ้โห เออว่าผมตีนะ
อ๋อโอเคสวยสวย
สอยเวทสอยมันสอยมัน
เออ
ราชาผู้เป็นอมตะเหรอ
เอ้ยผมไม่จำกัดครับผมไม่จำกัดครับผม
ไม่รู้จักเวฟผู้ฆ่ามังกรที่เป็นอมตะเลยไงเว้ย
เออเอาดิเอาดิ
นี่ นี่ นี่มึงตาย
เออ
มึงตาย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 
เอ้ยมันยิงไม่โดนเลยว่ะ
พี่ มันร้องใหญ่เลยว่ะ
นี่ มันพ่นมันพ่น
พี่ตีถึง
ตีไงถึงวะเนี่ย
เฮ้ยได้เลื่อนรถเลื่อนรถเลื่อนรถ ฮ่าฮ่า
นะ
ฮ่าฮ่า
เอ้
เรียบร้อย
ย ลาเวล ลาเวลเช่นเคย
เลเวลเช่นเคย มาเร็วลูกพ่อ
เราต้องไม่ออกไปไหนเว้ยเราต้องไม่ออกเกม
โอ้โหเลเวลโอ้โหพระเจ้า
ว้า ว
ว้าว ว้า
โอ้
วพี่เอาไปเลย
ว้าวโอ
ว้าวเฮ้ยพี่ดูดิพี่เฟรมเฟรม
้ เออ เฮ้ย เว็บ ซุปเปอร์ไข่ว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว
เฮ้ยมันเอาไปไหนตัวนึงเอาหาย
ไม่ผมทำเองผมทำเอง
เอาอยู่นี่อยู่นี่ ไป ได้ปะโอเค
ครั้งแรกของเกม
อีกอันนึงอีกอันนึง
Minecraft มีไข่มังกรสองใบอยู่นี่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 
อีกอันนึงอยู่นี่เว็บอยู่นี่ เว็บอยู่นี่ นี่อีกอันนึง
มัง กรออกไข่มาสองใบ
โคตรบัก
พระเจ้า โอ้พี่ทำไมไข่
พี่ว่านะเราทำที่ปั๊มเวลอยู่นี่ไม่ได้แหละเรามีที่ปั๊มเวลอยู่แล้ว
พี่
ฆ่ามังกรเวล
เอออะไรวะเนี่ยเอ้ยอะไรอะไรเอามาตีกูเฉยเลยอะไรมาตีผมเหรอครับ
เอาห้าวห้าว
ผมกลับบ้านดีกว่าผมกลับบ้านดีกว่า
ห้าวห้าว
พี่เรากลับมาดิพี่เรากลับมาดิพี่เรากลับมาดิ เราวับกลับมาดิ พี่มานี่นะ
ทำไมอะ
อันนี้นะ
เข้าไปใหม่เหรอ ลองดูปะ
โอ้ไม่มี
มี
โอ้
ว่าทำไม่ได้แหละนะเราคงต้องยกเลิกโปรเจกต์นี้นะครับผมนะ
พี่
โปรเจกต์นักปั๊มเวลในตำนานเราของเราจบแล้ว
โอ้ ยจบแล้วอะไรวะเนี่ย
โอ้โห
ก็นะครับผมทุกคนก็เดี๋ยวคลิปนี้นะก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้านะฮะ
ใช่ครับผม
ก็ ช่วยกันคอมเมนต์มาก่อนละกันเนาะว่าเราจะเอาอะไรกับไอ้เจ้า มังกรตัวนี้อ่ะ
มันหายไปไหนอะตอนเนี้ย
คือเราควร
มันน่าจะยังแบบบินมาอยู่ปะ
ไม่พี่เดี๋ยวมันบินมาพี่มึงรอดู มึงรอดูนะ
รอ
เราเอาเมาส์เล็งบนฟ้าไปเลยก็ได้พี่
ดูอยู่ ได้
เดี๋ยวมันต้องโผล่มาสักที่อ่ะ มันต้องโผล่มาสักที่
ดีนะเสามันไม่เกิดด้วยอ่ะถ้าเสาเกิดได้แบบหายนะเราเลย
แล้วเสาเกิดแล้วเล่นยากมากอ่ะ
เออ มันไหนมันอยู่ไหน
อ้าว มันกลัวแล้ววะพี่มันตายไปหลายรอบแล้วเกิน เฮ้ยกูมีไข่มึงด้วย2
เฮ้ย
อัน
<laughs> ไข่มังกรสองอัน
<laughs>
ว้าว
เฮ้ยพี่ถ้าเราฆ่าตอนนี้มันเกิด3 อันละไข่
ไอ้มาแล้วเวฟมาแล้ว
ไหน
นั่นน่ะนั่นน่ะบินลงมาแล้ว
เดี๋ยวมา
<laughs> กูหนีกันละ
กูกลับแล้วกูไม่อยู่แล้ว
ไป เบื่อที่จะฆ่ามัน
เอากันทุกคนก็ในคลิปนี้นะผมก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะไปใน part หน้านะครับเดี๋ยวเราขอไปดูก่อนว่ามันมีวิธีแก้อะไรไหมที่ทำให้มังกรมันหาย
ใช่
bug สักทีเนาะ
เออ ใครที่รู้ก็คอมเมนต์ไปด้วยแล้วกันนะครับผมนะว่ามันหายบั๊กให้ทำยังไงถึงจะหายบั๊กอ่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นโอเคทุกคนเจอกันใน part หน้า part นี้สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับผม
พี่ อยากได้เลเวลเยอะๆป่ะ
ทำไงอ่ะ
ไปดิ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 
ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วเดี๋ยวค่อย
<laughs> กูเหนื่อยแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เดี๋ยว